Bangkok Heat นะครับชนะ 8 แพ้ 1 ครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็น stat ที่อันตรายน่ากลัวมากๆครับ ส่วนสแลมเมอร์นะครับตอนนี้ชนะ 5 แพ้ 4 ครับ จะสามารถ ชิงอีก loss หนึ่งของฮีทมาได้หรือเปล่าครับในวันนี้สแลมเมอร์
วันนี้ไม่มีผ้าคาดหัวครับคัตเตอร์
เน้นเสื้อเขียว
เอาละครับความมันกำลังจะเริ่มครับเปิดเกมมาแล้วครับตรงนี้
มาดูกันนะครับว่าไททันวันนี้จะโชว์ฟอร์มให้เราเห็นกันหรือเปล่าแล้ว3แต้มลูกแรกครับโอ้โหไม่ต้อง warm ไม่ต้อง warm เปิดมายิงให้เลย
ไม่ต้องลองห่วงไม่ต้องอะไรเลยมาถึงก็ใส่ได้เลย
ไม่ต้องครับ ไททันจะเล่น play ยังไงครับ mismatch หรือเปล่าเนี่ยตัวเล็กกว่าเยอะนะครับแล้วไททันโอ้โห step back ออกมาโอ้โหกะเอารัวๆเลยเนี่ยแล้วบิ๊กแกง rebound ได้2คะแนน
โอ้โห
อีกคนที่แม่นมากๆตอนนี้เขาจะเล่นต่อเลยหรือเปล่าครับเข้ามาแล้ว fake อย่างนี้ไททัน
โอ้โห 7-0 ครับเปิดสวยครับบอลอยู่ที่ปานให้ give and go มาที่เลิฟเลิฟแล้วเจ้าซันเก็บบอลได้แล้วแยกกันตรงนี้บอลอยู่ที่เลิฟเลิฟเรียบร้อยครับ 7-2 ครับ ไททันดันบอลเร็วเลยครับ
พาบอลขึ้นมาครับไททันจังหวะนี้ข้ามเองจบเองแล้วได้ฟาวล์ครับ แหมต้องบอกว่าแต่จริงๆเกมนี้นี่เปิดมาไททันเหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยค่อนข้างไวครับ ยังไม่ได้ครับไททันลูกแรก
ลูกที่2ไม่พลาดครับไททันครับแม่ซันเซตเร็วมาที่เลิฟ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 ยัดในให้ปานสวยครับแล้วปานเก็บบอลดีให้มาที่ไอเดียดึงตัวประกบแล้วฮุกเข้าในสวยมาก and one ครับไอเดียครับ
ไอเดียครับ
ไอเดียทำเกมสวยมากครับเพนี้ครับ
ดีมากเมื่อกี้ครับจุนวอน rebound ได้ครับและเลี้ยงขึ้นไปเองไม่ส่งใครทั้งนั้นแล้วได้ฟาวล์ครับ
แหมเข้าเลนขวาจนได้ครับจุนวอนครับ จุนวอนลูกโทษของเขาครับลูกแรกเก็บลงไปครับไม่มีห่วงแล้วจุนวอน แล้วตรงนี้เซตนี้เหลือ12วินาทีครับเปิดยาวให้เลิฟเลิฟเจอพัตเตอร์ป้องกันไว้อยู่แล้วเลิฟเลิฟปั่นขวาสวยงามครับ ให้มาท่านคิมครับท่านคิม fake มาแล้วให้มาที่แม็กกลับมาที่โอกิโอกิยู เรียบร้อยครับโอกิครับ
ฟอร์มยังร้อนแรงอยู่เหมือนเคยโอกิครับแล้ววิทย์ความเร็ว
ท่านคิมฝากมาที่เต็มใจ เต็มใจลากบอลขึ้นมาสะบัดมาให้คิรินและกลับมาที่แม็ก ยาว3คะแนนครับแม็ก
คดีพลิกแล้วครับตอนนี้สแลมเมอร์ขึ้นนำได้ยังไง
สแลมเมอร์ run ชุดใหญ่ครับโอ้ยนิดเดียวครับหนูเด็ดแล้วพุทธาได้ฟาวครับ
จบไม่ได้
โอ้ยช่วยเบรกโมเมนตัมครับพุทธาครับ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเกินคาดนะสแลมเมอร์นะครับ
วันนี้ละเอียดมากนะสแลมเมอร์เนี่ยเกตดูจะมีบางคนที่แบบเอาตัวรอดไม่ค่อยดีเขาเข้ามุมปุ๊บเขาบีบเลย2คน3คน
ตั้งแต่ไททันลงแล้วนะ
double team เลยให้ออกบอลยากเขาถึงได้
ครับ
jump ball บ่อย วันนี้โค้ชเนี่ยวางเกมมาแบบรู้เลยว่าเก็บรายละเอียดมาดีว่าทำการบ้านน้องแต่ละคนมาดี
ครับผม
ต้องดูฮีทแหละครับ แล้วดูบอลเป็นใจเข้ามาได้ฟาวครับ
แสดงว่าวันนี้ฮีทมีโอกาสแพ้นะครับเนี่ย
ง่ายครับแต่เรายังมีตลายตั้นและพี่แกงครับ
<laughs> ถ้าไททันเปิดโหมดเมื่อไหร่ก็จบมัน
มันก็ต้องดูครับผมว่าทุกคนทำการบ้านหมดแหละ
ครับผม
แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยของอันนี้คือเขาเล่นตามทรงอยู่ เพราะทรงฮีทก็ยังชนะมาตลอด
ใช่ครับยังไงมันก็จบที่ฮีท
โอ้โหลูกแรกไม่ดีครับยูกิครับ
ปกติ
แต่แม็กเหย่าเมื่อกี้นี้ยิงช็อตใหญ่ดีนะ เก็บลงไปครับเสมอกันใหม่ครับ11 เท่าครับ
วิทย์ครับ ความเร็วของวิทย์จะเข้าในเลยเร็วข้าม
มันหายไปเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
มันหายวืดไปเข้าใต้แป้นเลยอ่ะเวลาวิทย์ข้ามอ่ะ โอกิลากบอลขึ้นมาเรียกสกรีนอยู่ โอกิข้ามเข้ามาแล้วได้ฟาวล์
ใครอะ
โรงเรียนนานาชาติร่วมฤดีนะครับสาขาราชพฤกษ์
ขออภัยครับชื่อไม่เต็มใช่ครับ
ข้ามสะพานพระราม 5 มาเลี้ยวขวา3 กิโลถึงเลยครับ
ยังดีที่นั่งเยอะแยะมากมายครับ
โอ้เรียนเชิญครับแอร์เย็นครับตอนนี้สบายๆครับดูบาสเพลินๆของกินมี
ใช่
ให้เพียบพร้อมครับ และลูกโทษลูก2ของโอกิตรงนี้ไม่โดนห่วงครับ ดูโอกาสมากมายแต่มันทำไม่ได้ครับ แล้วตรงนี้บอลอยู่ที่โอกิ โอกิข้ามได้ฟาวล์
จนได้ครับแหมฮีทก็พยายามป้องกันครับบอลมันก็กลับไปอยู่ที่สแลมเมอร์ตลอด
โอ้โหตอนนี้มรสุมการฟาวเลยครับฮีทครับ ลุ้นลูกโทษของโอกิก่อนครับลูกแรกมาแล้วครับเสมอครับ
เอาแล้ว quarter แรกไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้ต้องชมเปิดชุดเปิดเซต2เนี่ยเปิดมาสวยนะ แล้วลูกที่2แม่ไม่ลงครับแล้วพุทธาเก็บบอลได้แล้วตรงนี้โอ้โหโดนโฉกไปครับน้องวินครับให้พี่แกง fast break เร็วแล้วขึ้นวางเรียบร้อยครับ
พลิกแกงครับ
เลิฟเลิฟต้องลากบอลขึ้นมาเองครับแล้วเลิฟเลิฟเร็วพอกันแล้วขึ้นวัดเองเลยครับเลิฟเลิฟสุดยอดครับเลิฟเลิฟ ปานเช็ดแป้นไม่ลงครับแล้วเป็นบอลของไททัน
ไททันครับยังไงตอนนี้ไททันแต้มยังทำไม่ได้ครับเลยลองขึ้นสายลูกนี้มาแล
โอ้โหเรียบ้ร้อยครับชัวร์จริงครับ
ว มาแล้วครับไททัน
เกมนี้เป็นเกมแลกหมัดกันเลยครับ นาบีลุย baseline มาโดนเขี่ยหลังครับแล้วเป็นบอลของฮีทครับ
โอ้โหแล้ววินส่งลูกอันตรายครับไปที่ไททันไททันเข้ามาพลิกแกง2เขาไม่พลาดแหมพลาดไปได้ครับไททันเก็บ rebound แล้วซ้ำลงไป
เอาครับเป็นการห่าง3คะแนนครับเลิฟเลิฟจ่ายมาที่วินแล้ววินตั้งป้อม3แต้มโอ้โหไม่ได้ครับ
ไททัน rebound บอลมาได้ส่งยาวมาพริกแกงรออยู่แล้วเรียบร้อยครับ
โอ้โห
connection ครับคู่นี้
โค้ชต้องเบรกเกมเลยครับถ้าวินคืนมาเลิฟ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 เคาะเข้ากลางแหมยังไม่ได้ครับแล้วนาบีลุยเข้ามายิงลูกนี้ได้ฟาว
เก็บฟาวได้ดีครับนาบีครับ
ได้ฟาวจากพี่วินลูกแรกครับนาบี ยอดเยี่ยมครับ shooter เริ่มอย่างนี้ก่อนครับเดี๋ยวเกมจะดีขึ้นครับ บอลอยู่ที่เลิฟเลิฟครับเลิฟเลิฟฝากมาตรงนี้พี่แกงฉกไปแล้ว
อุ้ย พี่แกง โอ้โหมาจากไหนครับแล้วได้ฟาวพี่แกง โอ้มั่นใจมากแล้ววิ่งมา steal ครับ เก็บไปได้ครับลูกแรก พี่แกงนับวันเธอยิ่งพัฒนานะครับและมีส่วนสำคัญในทีมขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้โหชัวร์จริงครับพี่แกงครับ
หลังจาก quarter หนึ่งที่เสมอกันครับแล้วลูกนี้พลิกแกงครับ3คะแนนลองยิงโอ้โห
โหดมากครับพี่แกงช่วงนี้ครับ
ปล่อยไม่ได้ครับ
ให้คีรินคีรินให้ซันซันเข้าเหลี่ยมขวาแหวกสี่ไม่ลงและ rebound ตรงนี้เป็นของทางฮีทครับ
วิทย์ครับใช้ความเร็วของเขาวิ่งนำทุกคนมาไม่มีใครตามวิทย์ทันนายแอนวันครับ
โอ้ ฟาวลงครับแถมอีกหนึ่งลูกครับวิทย์ครับ
โอ้โห เร็วจริงๆครับ ข้ามสวยตลอดเลยครับ คะแนนห่างออกไปจะ2เท่าอยู่แล้วครับ
เก็บลงไปครับ แล้วเต็มใจควบมาแล้วเต็มใจหาเหลี่ยมซ้ายเปิดรันเวย์ขึ้นวัด2ได้ฟาว แล้วตรงนี้วิทย์ฟาว4ครับ
อ้า
วิทย์ฟาว4ครับ
ว ยังไม่จบครึ่งแรกเลยนะครับแหมผมชอบการเล่นเต็มใจนะ พื้นฐานเขาดูแน่นมากเลยครับ
ดีขึ้นเยอะครับซีซั่นนี้ครับซีซั่นที่แล้วเป็น power forward คอย rebound ครับซีซั่นนี้คือมาลากบอลข้ามบอลดึงจังหวะซันเปิดมาให้เต็มใจครับเต็มใจแทบจะเป็นโนหนึ่งของชุดนี้เลยนะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วดูครับ spin move วางซ้าย and one ครับ
ใช่ใช่ ใช่ เนี่ย พื้นฐานเขาแน่นจัดครับ
วันนี้โอกิเครื่องไม่มาครับ
วิทวิ่งยาวไปครับลูกนี้โหขึ้นได้ครับแต่ไม่ลงพัตเตอร์ rebound มาพุทธา mid-range ครับ
มาแล้วครับเดอะจูของผมครับจูแล้วครับโอ้โหถ่ายไม่ทันครับ จูไปเรียบร้อยแล้วครับ
<laughs> รีบจุมากครับเมื่อกี้
แล้วเต็มใจได้บอลตรงนี้สะบัดให้ซันซันแหวกมา2จะเรียกฟาวไม่ได้และยังเก็บได้ดีแล้วขึ้นปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้แล้วกระเด็นกระดอนครับพัตเตอร์เดอะเชียร์ผม
<laughs> บอลเปิดมาเป็นของหนูเด่นครับแหมแล้วมีการชนกันเกิดขึ้น
นี่ครับไอเดียครับเข้ามาโฉบอย่างนี้
ฟาวล์อีกแล้วครับ
ไอเดียฟาวติดกันเยอะพอสมควรครับ ลูกที่2ยอดเยี่ยมครับหนูเด่นครับดีแอรอนฟ็อกครับหนูเด่นครับวันนี้ สวิงออกมาที่ซันท่านซันเปิดเข้ามาแล้ววางขวาได้ฟาวล์ ต้องลุยครับสแลมเมอร์ เจ้าซันปวดหัวเลยครับโดนฟาวล์แบบนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ต้องเพิ่มหน่อยครับ กดดันครับ ลูกที่2ของซัน ยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยมครับลูก2ซันดีมากครับ แล้วพัตเตอร์ให้มาที่หนูเด่นครับ
เก็บ ช่องว่างตอนนี้เหลือเพียงแค่12คะแนนครับตามมาได้ดีครับแล้วส่งยาวมาลูกนี้พุทธาเอาแล้วด้านในวินว่าง
ว้า ว
วินนะ
เดอะจูผมจ่ายบอลขาดเลยครับอย่างกับโจขิดครับ
<laughs>
ลูกที่2
ไม่ได้ครับ
แต่ท่านคิมเก็บได้แล้วท่านคิมเฟดยิงลูกนี้โอ้โหแกมั่นใจนะแต่ไม่ลงครับแล้วเต็มใจท่านคิมขอบอลขอระยะกลางอีกครั้ง่
โอ้โห นี
ท่านคิม
นิ่งๆครับโอ้
เอาแล้วครับแล้วใช้โซนเพชร
เหลือเวลา
หนูเด่น โดนโฉบไปจากมือเลยแล้วซันโฉบมาแล้วขึ้นวาง
เอา
เอ้ยเรียบร้อยครับซันครับ
เหลือเพียงแค่10แต้มเท่านั้นครับเหลือเวลา3วินาทียูกิ rebound ได้ส่งให้ไดตันรีบพาบอลขึ้นมาลูกนี้ float เองลงเองครับ หยุดไททันยากครับถ้ามาขนาดนี้แล้วหยุดยากเลยครับ
โอ้โห โอกิแหวก2แล้วก็ floater สวนไม่ได้ครับ
โห มันนิ่มเหลือเกินครับแต่ยังไม่ลงไททันส่งบอลยาวมานะ เรียบร้อย
เข้าสู่เดิมอีกแล้วครับจบไม่ลงแล้วโดนสวนครับ โอกิ เล่นกับนาบีเฟกเข้ามาแล้วขึ้นวางแล้วโดนยูกิบล็อกครับ
ยูกิทำบทบาทได้แต้มได้ดีครับในเซตนี้ไททันวิ่งยาวมา 1-2 ขึ้นนิ่มๆครับ
แล้วตรงนี้บอลอยู่ที่โอกิแล้วครับโอกิควบขึ้นมา โอกิลุยมาตรงนี้เลนเปิดแล้วครับเรียบร้อยครับหวังว่าความมั่นใจจะคืนกลับมาครับ
มา ใช่ครับโอกิตอนนี้เป็นตัวสำคัญในเซตนี้ครับต้องทำให้ได้ครับ
โอกิเข้ากลางแหวก2แหวก3ยูโรได้ฟาวล์
เอาล่ะ ตอนนี้โอกิต้องมาแล้วครับต้องหวังพึ่งโอกิแล้ว
เก่งครับไอเดียก็ได้อยู่แม็กเหยาก็ได้อยู่
ครับ
เอาพอยิงลงลูกแรกความมั่นใจเริ่มฟื้นครับโอกิ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ลูกที่2ครับ
มา
มาแล้วครับลดช่องว่างลงมาครับเกมจะได้สนุกขึ้นครับ
เอา เยี่ยมครับโอกิ บอลกลับมาเป็นของฝั่งฮีทครับ ไททันพาบอลขึ้นมา จะหยุดเขาได้หรือเปล่าไททันแล้วว่าง3คะแนนแต่ไม่เลือกที่จะยิงข้ามเข้ามาโอ้โหนิ่มครับ
โอ้โห วางสวยมากครับ
นิ่มครับ
โอกิลุยแหวก4ขึ้นมาค้างตัววางไม่ลง rebound ได้แล้วเช็ดปั้นลูกนี้ฟาวลงครับโอกิครับ
มาแล้วโอกิผมครับ
เหมือนแลกกันเลยนะโอกิกับไททันนะเซตนี้นะ
ใช่ครับบอลเป็นของยูกิส่งมาให้ไททันครับโอกิวิ่งตามไททันมา ไททันหยุดแล้วลองยิงดูครับ
เกินลูกนี้เกินสันเปิดโหมดแล้วครับแล้วลุยมาสวยครับสันครับได้ฟาวครับ
โอ้ซันได้ลุยจริงนะ
ต้องลุยแล้วครับเปิดโหมดครับขึ้นหลังแบกครับซัน
เฮ้ยผมว่าเซตนี้นี่สแลมเมอร์น่าจะต้องได้ครับ
กับเลิฟเลิฟครับ
มีปานด้วยข้างใน
และลูกโทษดีครับซันครับ วันนี้ตัวไม่มีใครมากระชากโมเมนตัมให้สแลมเมอร์เลยอะ
ใช่
ลูกแรกสวยครับพี่ซัน ลูกที่สองครับ แม่แกยิงสั้นดีนะแกยิงจึ๊กเดียว
ครับใช่
แล้วเลิฟเลิฟควบเร็วมาแล้วเลิฟเลิฟเจอกับวิทย์แล้ววิทย์ปล่อยเลยครับเพราะฟาว4แล้วครับ
อ๋อ
วิทย์ไม่ยุ่งครับเกมรับครับ เคลินกลับมาที่เลิฟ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 ตะลุยมาสะบัดมาปานปานเล่นกันใหม่กับคิรินคิรินสวิงมาแม็กเหยาไม่ยิงครับแล้วให้มาที่ซัน7วิ shot clock แล้วซันตะลุยวางเหลือหลักเดียวครับหลักเดียวแล้วครับสแลมเมอร์ครับ
เอาแล้ว เฮ้ย
คีรินคืนมาเลิฟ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 ตะลุยเข้ามาจะหยอดให้ปานจุนวอนรู้ทันครับแล้วจุนวอนเปิดมาให้พี่แกงพี่แกงจ่ายเจ้าซันเจ้าซันยังไงตะลุยวางขวาปาระเบิดไว้ต้องดูปาระเบิดหรือยิงธนูตรงนี้เบ่งกล้ามครับวันนี้
เบงก้ามเบงก้ามท่าใหม่ปลดล็อกวันนี้
เบ่งกล้าม ตรงนี้คืนมาคิรินคิรินโดนฉกไปอีกแล้วพี่แกงควบมาเจอเลิฟเลิฟกวนอยู่อัดเลิฟเลิฟแล้วได้ฟาว
โหพี่แกง โหผมชอบความมั่นใจพี่แกงมากเลยอ่ะ
โอ้เลิฟเลิฟงงเลยครับ เนี่ยแกล็อกมาเลยอ่ะถ้ายิงแกนี้กลางห่วงอ่ะ
<laughs> ใช่ครับเป็นหุ่นยนต์เลยนะ ยังไงก็ลงอ่ะ
ล็อกมาเลยครับดูครับ 100% ครับ
โหสุดยอดจริงๆครับพี่แกงครับ
แกงนี้ชัวร์มากครับ ซัน behind the back มาโดนลุม2สะบัดมาตรงนี้เลิฟเลิฟไม่ได้ปาน rebound บอลได้เชดปั้นลงไปครับอ้าวอย่างน้อยลงมาเหลือ11คะแนนครับ เลย turnover เยอะไปหน่อย
เออ โหแล้วพี่แกงครับดูกดดันดีมาก
เอาแล้วปานหมุนมาสวยแล้วยิงระยะกลางสวยมากครับ
ผมชอบมากเลยครับเวลาเขาหยุดยิง2คะแนนอะ
แกเป็นคนที่ soft touch ดีครับ
มาที่หนูเด่น drive ในโหลูกนี้สวยงามครับ
โอ้โหนึกว่า and one ครับ
เกือบจะ and one ครับ
ลูกที่2ของหนูเด่นครับเรียบร้อยครับ
เก็บไปได้ครับ
หนีห่างเป็น10คะแนนครับรักษาช่องว่างได้ดีครับแล้วดูโอกิได้ลุยตรงนี้ครับ โอกิเปิดหมวดข้ามมาวางลูกนี้กรรมการให้เป็นฟาวลงครับ2คะแนนนับครับ
เอา
แล้วเป็นยูกิได้บอลยูกิยกยาวให้หนูเด่นหนูเด่นดีอารอนฟ็อกหนูเด่น
ยูกิ
ศึกของดีอารอนฟ็อกครับ แย่งกันอยู่ตรงนี้สแลมเบอร์4คนแย่งกันเองครับ
<laughs>
โอ้ยแล้วเป็นบอลฮีทครับ
พุทธาเก็บมาได้ในที่สุด เอาเด้ง เอา
แล้วโอกิหมุนสวยงามครับโอกิ
บอลไกลของเซเลเมอร์ โอ้ย
ลดมาแล้วครับลดแต้มมาแล้วครับ
8 คะแนนเท่านั้น มาที่น้องเวนครับ มาที่หนูเด่น พุทธาข้างในหนูเด่นจะส่งหรือเปล่า เอาแล้วยูกิได้รับบอลอีกรอบ3ไกลๆเอ้า
ว้าว
ยูกิ ยิงได้เหมือนกัน
เจอยูกิยิง3แต้มเบรกโมเมนตัมหนีไป11คะแนนเลยครับ เต็มใจดึงจังหวะข้ามมา2กลับมาที่โอกิโอกิอย่าย่อท้อข้ามลุยต่อไปวางก็เหมือนเดิมครับฉลับออกมาแต่บอลยังตกที่โอกิและเหยาะในเรียบร้อ้ย
เอา เอ ยโอ
10คะแนนครับ
แหมโอกิได้เรื่อยๆครับ หนูเด่นได้ในเอาลูกนี้เหมือนจะว่างหรือเปล่าครับพุทธารออยู่แล้วครับ ได้ตีฟาวไปค้รับ
โอ ได้ฟาวล์จากท่านคิมครับนี่แบ่งกล้ามครับพุทธา
อีโมดใหม่
จับตาดูให้ดูครับกล้องทุกตัวครับซูมไปที่เขาได้เลยแล้วตั้งป้อมตรงนี้ดูอีกหนึ่งครั้ง
ดูไหม
จูไว้ไม่ครับ
ยัง
ยังไม่ใช่ท้าต่อเนื่องไง
อ๋อต้องสองลูก
ต้อง 2ลูก ลูก2ก่อน มันยังมีอีกลูกหนึ่งไงมันจะจูไม่ได้ไง ลูก2ตั้งป้อมแล้วเรียบร้อยมาแน่มาไหม
เอ้ยลงจูไว้ จูไว้
มาไหม
จูไว้ข้ามโอ้โหเจอกระแพงไม่ไหวครับปาน
แล้วโอกิเป็น steal มาดีครับโอกิจะวัดกับไททันโอกิ 1-2 เลนซ้ายเรียบร้อยครับ
โอ้โหโอกิ เซตกลับมาที่ไททันเอาแล้วไททันลูกนี้ว่างหลอกไปหนึ่งทีโอ้ยิงอย่างนี้เฟดยังไม่ลง
แล้วเฟดค้างตัวด้วยนะครับแล้วได้ฟาวครับเลิฟเลิฟครับ ตอนนี้ฮีทใจร้อน ฮีทใจร้อนแล้วไปจบฟาวเยอะ มันจบแล้วมันขาดขาดเกินเกินอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แล้วหลายลูกที่จบไม่ได้อะ
ไม่ ได้แพ้อะไรขนาดนั้นเลยนะรูปเกมดูดีกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่ ถ้าตาม standing ทำได้ดีมากครับ
โอ้โหไม่ลงครับ
แน่ ไม่เป็นไรครับลูกนี้ต้องลงแล้วครับ
มีเวลาครับ2นาที33วิกับ9คะแนนครับ ลูกที่2ของเลิฟเลิฟครับ เรียบร้อยครับ
มาแล้ว คำสาปหลุดแล้ว <laughs> ลงจนได้ครับ shot clock 10 วิวิทยิงยังไม่ลงครับจุนวอน
โอ้แล้วจุนตรงนั้น3คนลุนจอนรีบาววันได้แล้วพีแกงครับ
โอ้โหแล้วพี่แกงไม่พลาดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้
10 คะแนนแล้วครับทำยังไง2 นาที
ดับความหวังเลยครับพี่แกง แกชัวร์มากแล้วพี่แกง ปิดเกมปิดเกมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ
เหมือนจะจบแล้วครับ
คนเดียวยังไป steal มาได้แล้วไททันกำลังจะโชว์ครับกำลังจะคุกครับ
ขอโชว์สเต็ปก่อนจบเกมแล้วไททันครับ
แล้วเฟดยิงเรียบร้อยครับปิดกล่องครับ
โอ้โห พี่แก เหมือนเกมนี้เป็นของพี่แกเล่นแบบเมื่อกี้ 3-4 รุม 1อะนะ
ใช่ครับผิดกล่องครับ65-51ครับ
ใช่ครับแล้วไททันขออีกสักไฮไลท์แล้วกันยังไม่ลง
โอ้โห เอาทันคิมผมไปแล้วครับแม่ไม่ทันครับ
จบไปครับ
แบงคอกฮีทครับยังรักษาชัยชนะอย่างต่อเนื่องครับชนะไปด้วยสกอร์ 65-53 ครับ
standing ขึ้นไปที่ 9 แพ้ 1 แล้วครับตอนนี้